การ Mercedes-Benz ค่ะ C350e รถปี 17.18 นะคะ ยึดตามปีจดทะเบียนค่ะ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเกียร์ออโต้เบนซ์นะคะ สีขาวมาดูมาชมก่อนได้
16 Mercedes-Benz C350e 17.18 2000 cc ออโต้ค่าขนย้ายเช็คต้นค่าใช้จ่ายอื่นมีลูกค้าขาน่าสนใจ 250,000 บาทหนึ่งท่านคุณผู้ชายที่ลานเปิดราคามาแล้วสู้ต่อ bid ต่อกันได้ได้มากกว่าเรนเชิญ5 2ราคาเป็นค่ะ2 5 2 5 4 2 5 4 5 6 5 8 2 5 8ราคาเป็นค่ะ60ค่ะ20ราคาไปต่อ2ราคาเป็นค่ะ2
เปลี่ยน
2ราคาเป็นแล้วสู้ต่อยกได้ 4,000 6ราคาเป็นค่ะ26ราคาไปต่อไปต่อกดได้26ราคาหน้าลานปรับราคาเป็นค่ะ268ไปต่อนะคะ268ราคาตอนนี้ 70.24ราคาเป็นค่ะ274ราคาไปต่อ274ราคาตอนนี้6ราคาเป็นค่ะ276
เปลี่ยน เปลี่ยน
78 278ราคาไปต่อไปต่อตามได้278 80 82ราคาเป็นค่ะ282 84ไปลาน284ราคาหน้าลานสู้ต่อตามได้ค่ะ284หน้าลานประมูลราคาตอนนี้สู้ต่อตามเลย284ราคาตอนนี้6ราคาเป็นค่ะ286ราคาไปต่อ286ราคาเป็นแล้วไปต่อตามได้8,900ราคาเป็นค่ะ290ราคาหน้าลาน290หน้าลานประมูลไปต่อ320,000ตั้งราคาให้หน่อยค่ะหมายเลข30212เสนอราคามาให้320,000
เปลี่ยน
บาท
ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะขออนุญาตตั้งราคาให้
กดได้เลย
30212รบกวนยืนยันราคาให้หน่อยค่ะ
กดได้เลยนะคะ ตั้งราคาให้แล้วค่ะ
ยืนยันราคาให้เลยท่านใดกดก่อนค่ะคุณลูกค้า30212ขอบพระคุณค่ะยืนยันมาแล้วสู้ต่อไปต่อกันได้322ราคาตอนนี้ไปต่อกดเลย322ราคาออนไลน์สู้ต่อยกมากดได้4พาราคาเป็นค่ะ324ราคาเป็นแล้วไปต่อกดได้324หน้าลำประมูลสู้ต่อตามได้ค่ะ324
เปลี่ยน
26ออนไลน์326ราคาไปต่อไปต่อกดเลย326ราคาตอนนี้326,800ราคาเปลี่ยนไปต่อไหมคะถ้าไหวกดถ้าไหวยกเลย328ราคาตอนนี้สู้ต่อตามได้328ราคาออนไลน์302 ราคาเปลี่ยนค่ะ332ราคาไปต่อไปต่อกดได้ค่ะ332
เปลี่ยน
332หน้าลำประมูลไปต่อกดได้4พาราคาเป็นค่ะ334ราคาเป็นแล้ว6พาราคาเป็นค่ะ8พาราคาเป็นค่ะ338ไปต่อนะคะสู้ต่อตามได้ค่ะ338หน้าลำประมูลไปต่อกดเลย338ราคาตอนนี้40ค่ะ340ราคาเป็นแล้วสู้ต่อตามได้ค่ะ340,000 บาทราคาออนไลน์340,000 บาท340,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
340,000 บาทนับสอง
นับสอง
สู้ต่อไหมสู้ต่อปิดต่อ
เปลี่ยน
2,400พาราคาเป็นค่ะ344หน้าลำประมูลไปต่อกดใหม่344 344,000รับหนึ่ง 6พาราคาออนไลน์ไปต่อไหมคะสู้ต่อตามได้ค่ะ346ราคาออนไลน์ราคาตอนนี้346,000รับหนึ่ง8,000 แล้ว
นับหนึ่ง นับหนึ่งแต่อะไร
35ไหมไหวไหมคะขอบคุณมากค่ะออนไลน์อีกท่านมาแล้ว350,000 บาทราคาออนไลน์350,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
350,000 บาทนับสอง
นับสองอะไร
มากกว่านี้2พาราคาเป็นค่ะสามารถ2ราคาไปต่อสามารถ254สามารถ4ราคาเป็นค่ะ354,000รับหนึ่ง
นับหนึ่ง
354,000รับสอง
นับสอง
สู้ต่อปิดต่อกันได้ได้มากกว่าเชิญค่ะ354,600พาราคาเปลี่ยนไปต่อกดเลย356,000รับหนึ่ง
นับหนึ่ง
356,000ปราคาเปลี่ยนค่ะ36ไหมคะ
อีกสองไม้ค่ะ
อะกลมๆทวน
กดได้เลยนะคะ
358,000ประมาณรับหนึ่ง
นับหนึ่ง
358,000รับสองสู้ต่อมีต่อกันได้60ออนไลน์ขอบคุณนะคะ360,000
นับสอง
บาทนับ62ยังซื้ออยู่362,000รับหนึ่ง
นับหนึ่ง
362,000รับสอง
นับสอง
สู้ต่อมีต่อกันได้362,000 บาทออนไลน์30485ราคานี้ที่ออนไลน์ 4
อะไร
364,000รับ1 364,000รับ2ซื้อต่อมีต่อกันได้364,000บาทออนไลน์หมายเลข30212ราคานี้ที่ออนไลน์นับ 6,000ราคาเปลี่ยนกดได้กดเลยง้างค้อนแล้วนะง้างค้อนแล้วนะ366,000รับ1 ค่ะ
กดได้ไวเลยนะ นับหนึ่ง
366,000รับ
นับสอง
2 ซื้อต่อมีต่อราคาได้366,000บาทออนไลน์หมายเลข30458ราคานี้ 8,000 เอาอย่างนี้สักไม้เธอข่าวไหวหรือไม่คะ
70ไปเลยคุณลูกค้าอีกสักไม้
368,000ประมาทนับ 1 368,000ประมาทนับ
นับหนึ่ง นับสอง
2 ซื้อต่อมีต่อราคาได้368,000ประมาทออนไลน์30485ราคานี้ที่ออนไลน์นับ3ไงค่ะ
ต้องขายราคา 368,000 บาท ลูกค้าออนไลน์ได้ไปป้ายหมายเลข 30485 30485 โปรโมได้เป็นราคา 368,000 บาท ยินดีกับลูกค้าออนไลน์ด้วยนะคะ